ไหม
จ้า
และหนูก็ล้างปากแล้วหนูก็สระหัว
อือหือ
สระหัวพอเสร็จแล้วก็ย้อมผม
จ้า
แล้วก็
แล้วก็โผล่น้ำจากจากอะไรนะ
แล้วก็ สาดน้ำใส่หัว แล้วก็
บ้านป้าลินไม่มีขัน มีแต่สายยางกับฝักบัวมันจะมาโผล่น้ำจากจากอะไร จะมาโผล่น้ำจากจากอะไร
มันมีฝักบัวเหรอ
มันมีสายยางมันมีฝักบัวไหมในห้องอาบน้ำนะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีหรอป้าลินยังไม่ได้ซื้อห้องน้ำข้างล่างอ่ะ หนาวไหมเมื่อคืนม่วนบ่ยูดา
ม่วนค่ะ
ม่วนแล้วยูดาเต้นบ่
จะยาเต้น เตะหนูเตะให้ดู
อือหือ
เต้นเต้น เออเออ
<laughs>
กดน้ำเฮีย
โอ้ยโอ้ย เอ้ย นอนเล่นคุยกับยูดาค่ะ ยูดาก็เบิ่งการ์ตูน โผล่น้ำจากจากก็สมาดินถามว่ายูดาอาบน้ำหรือเปล่าอาบยูดาอาบน้ำหรือยังเพื่อนบอกว่า หนูอาบแล้วเมื่อเช้าหนูโผล่น้ำจากจาก <laughs>
ป้าลินไม่มีขันเลย จะมาโพสจาก
ที่ห้องห้องน้ำข้างล่างป้ารินไม่มีขันเด้โอ้เดี๋ยว
หนูล้างห้องน้ำให้ป้าลินหนู
อู้ โอ้โห ยูดาล้างห้องน้ำให้ป้ารินเหรอ
สะอาดด้วยไม่มีขี้กับโกไม่มีขี้กับแก่ด้วย
เออมันมันมี ตุ๊กแก มันชอบไปขี้ในห้องน้ำเมื่อก่อนมันมีฝ้าแล้วมันไปวางไข่มันนั่นกับแก้มันไปอัน มันไปวางไข่มันไปออกลูกที่นั่นค่ะออกไข่อยู่นั่น บาที่นี่อั่น ห้องน้ำนั่น ฝ้าฝ้าค่ะฝ้าเพดานมันพัง ฝนมันตกมันหัวมั้งค่ะ มันเลยพังลงมาแล้วมันก็มีเสียงเครื่องเสียงค่ะมันอาจสิสะเทือนแล้วมันก็พังลงมาเลยนะ บัดนี้กับแก้ก็เลยมาอยู่นั่นตลอดเลย
ป้าลิน รู้ไหมว่า
ว่าอะไรลูก
อันนี้เขาอ่านว่ายังไงนี่
เออหนูกลับด้านลูก วอลลุ่ม นี่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษวอลลุ่มอันนี้เสียง อันนี้ ซี เอช เนี่ยช่องเขาให้เลือกช่อง
เขากดตรงไหนจะถึงจะเป็นการ์ตูน
นี่แหละช่องนี้แหละ
นี่เหรอ
ป้าดีเปิดให้แล้วเนี่ย
อุ้ย หนูอยากดูหนังอ่ะ
อยากดูหนังว่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ
แม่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 บอกป้าลินว่ากดกดไปช่องนานๆจนว่าฮอดช่องสิบสี่หนึ่ง มันถึงจะมีหนัง
นั่งเล่นนั่งคุยกับยุดาค่ะ ฝรั่งนะบ้านป้าริน
หนัง